ณิชาณัฏฐณิชา ฟาดบิกินี่แซ่บสะท้านไม่อ่อนโยนอีกต่อไป เรียกว่าสร้างความฮือฮาบนโลกออนไลน์มากสำหรับทริปพักผ่อนทะเลของนางเอกสาว ณิชาณัฏฐณิชา ที่รอบนี้เจ้าตัวได้หิ้วชุดว่ายน้ำไปหลากหลายสไตล์มากมากล่าสุดเรียกว่าเสิร์ฟความแซ่บถี่ยับมาก เมื่อก่อนหน้านี้ทำเอาหนุ่มๆเลือดกำเดาพุ่งมาแล้วจ้ะ กับชุดบิกินี่สีม่วงสดใส อวดความแซ่บบนเรือได้อย่างเต็มสิบไม่หักเลย มารอบนี้ความแซ่บไม่แพ้กัน เมื่อสาวณิชาไม่อ่อนโยนอีกต่อไป มาในลุคบิกินี่สีดำสุดแซ่บ ขับสีผิวขาวออร่าสว่าง นั่งโพสท่ารับลมชิลๆที่ชายทะเล อวดบอดี้สัดส่วนสุดเป๊ะ โชว์แผ่นหลังนวลเนียน บอกเลยนะคะว่าเด็ดสระตีที่สุด ซึ่งงานนี้ชาวเน็ตก็ไม่พลาดแห่ซูมกันสนั่นไอจี